ครูคะช่วยด้วยค่ะ อยากหาตัวเองเจอ อยากรู้ว่าตัวเองทำอาชีพไหน แล้วสามารถมีความสุข แล้วก็ประสบความสำเร็จทางด้านการงานและการเงินได้ด้วยนะคะ สามารถชนะเกมโลกได้ จากประสบการณ์ที่ครูมีโอกาสได้เชื่อมจิตลงไป ในจิตของพวกเราแต่ละคนนะคะ ครูได้ค้นพบว่าและอยากจะออกมาแบ่งปันมากๆ ไม่ใช่ว่าเราไม่รู้นะว่าเราไม่ชอบอะไร แต่เหตุผลที่เราหาตัวเองไม่เจอ มีอยู่ด้วยกันสองกลุ่มค่ะ กลุ่มแรกคือรู้มีความรู้สึกนะคะโพล่งขึ้นมาในความรู้สึกว่าเออฉันอะอยากที่จะทำสิ่งเนี้ย ถ้าฉันได้ทำฉันรู้สึกว่าฉันน่าจะมีความสุข แต่ปรากฏว่าไม่ได้ทำ เพราะว่าความคิดค่ะปรุงแต่งให้เราไปลองทำอย่างอื่น อาจจะด้วยเพราะว่าเห็นว่ามันได้เงินเร็วกว่า หรือเห็นว่ามันเป็นที่นิยมมากกว่าในตอนนั้น อีกประเภทหนึ่งก็คืออยากลองแต่ไม่สามารถลองได้ ด้วยธุรกิจที่บ้านบังคับให้เขาอะค่ะ ไม่มีเวลาที่จะไปทำในสิ่งที่เขารักเลย ต้องแบกรับเนาะสิ่งที่พ่อแม่สั่งไว้เนาะอันนี้ก็น่าเสียดายจริงๆ กับอีกประเภทหนึ่งค่ะ อีกกลุ่มหนึ่งคือได้ลองแล้ว คือได้ลองเชื่อมั่นนะคะ ความรู้สึกและลองให้ตัวเองได้ไปเรียนรู้แล้วไปลงมือทำดู แต่ปรากฏว่าพอลงมือทำไปได้สักระยะหนึ่งช่วงเริ่มต้นนะคะ แน่นอนการเริ่มต้นช่วงแรกมันไม่ได้สำเร็จเลยในทันทีเนาะ เราไม่ได้เก่งในเรื่องนั้นเลย มันอาจจะเป็นวิญญาณเราเพิ่งได้เรียนรู้สิ่งนั้น พอเราไปเจอค่ะ ความไม่แน่นอน ไปเจอปัญหาเล็กๆน้อยๆนะคะ เราก็ไปตัดสินตัวเองไม่พอ แล้วยังไปเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น ทำให้เกิดความรู้สึกบั่นทอนพลังใจตัวเอง ทำให้ตัดสินว่า เฮ้ย งานนี้ไม่ใช่ฉันแหละ เฮ้ย อาชีพนี้ไม่เหมาะกับฉันแหละ เฮ้ย สิ่งนี้ไม่ใช่พรสวรรค์แล้ว เพราะเราอะค่ะ ไปเอาสิ่งที่เข้ามากระทบอะแล้วก็เข้าใจว่าเราอะไม่ได้รักงานอาชีพนี้แล้ว เราไปเหมารวมหมดเลยกับเหตุการณ์ที่มันเข้ามากระทบในตอนนั้นอะทั้งที่เราอะค่ะสามารถแก้ได้ ทั้งที่เราสามารถไม่ต้องเปรียบเทียบตัวเองกับใครก็ได้ เพราะเราเพิ่งเริ่มต้น ทั้งที่เราสามารถ ทำไปต่ออย่างเท่าทันอารมณ์อะทำด้วยความรู้สึกเข้าใจมัน ยอมรับมันและขับเคลื่อนไปต่อ แต่โดยมากเราไม่ทำแบบนั้น เราเผลอไปตัดสินตัวเอง ก็เลยทำให้ตัดสินไปว่าสิ่งนี้ไม่ใช่เรา เราก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆ เปลี่ยนไปเรื่อยๆ แต่ลึกๆก็รู้สึกว่า ฉันอยากลองกลับไปทำอันนั้นน่ะ ฉันอยากกลับไปทำมันให้ดีอะค่ะ ก็นั่นแหละคือสิ่งที่ข้างในหรือจิตวิญญาณเขาส่งมาให้เรา บอกว่าเธอทำอันนี้สิ เพราะหนึ่งเราอาจจะมีประสบการณ์เรื่องนั้นอยู่แล้ว ถ้าเราฝึกฝนตัวเองจนเชี่ยวชาญระดับหนึ่ง พลังงานนะคะที่เชี่ยวชาญระดับหนึ่ง มันจะไปเชื่อมต่อกับพรสวรรค์ที่เราเคยมีอยู่แล้ว ทำให้เราสามารถทำมันได้ดีกว่าเดิม แต่ถ้าเรายังไม่พัฒนาตัวเอง ยังตัดสินตัวเอง เราไม่ได้อยู่ในคลื่นพลังงานนั้นน่ะ เราจะไปเชื่อมต่อกับของแท้ในตัวเรา มันก็ไม่ได้ ดังนั้นนะคะ อย่าเพิ่งตัดสินตัวเองว่าเฮ้ยสิ่งเนี้ยเราไม่เก่งสิ่งเนี้ย มันไม่ใช่เราหรอกสิ่งนี้เราไม่ได้รักหรอก เพียงแค่เราเจอปัญหา แต่จงพัฒนาตัวเองไปจนถึงระดับที่เราเชี่ยวชาญในเรื่องเรื่องนั้น ที่เรารู้สึกอยากจะทำมัน พอเราเชี่ยวชาญระดับหนึ่งทำมันได้ดีอะค่ะ แล้วตอนนั้นนะคะเราก็จะรู้คำตอบเองว่ามันใช่หรือไม่ใช่ แต่โดยมากเราจะใช่ โดยมากแล้วมันจะทวีคูณ โดยมากแล้วเราจะรู้สึกว่า โห ถ้าวันนั้นเราล้มเลิกไป วันนี้ก็คงไม่มี ดังนั้นถ้าเราเป็นคนหนึ่งนะคะที่ กำลังตัดสินตัวเองอยู่ นะคะ และให้ค่าตัวเองว่าความจริงแล้วสิ่งนั้นเราไม่ได้ชอบ ทั้งๆที่เราอาจจะยังทำมันได้ไม่ได้เต็มที่ ทั้งๆที่เราอาจจะปรุงแต่งจนทำให้ตัวเองกลัวหรือวุ่นวายใจจนเกินไปนะคะ อย่าสร้างความเข้าใจผิดให้กับตัวเอง จนกว่าเราจะได้พยายามจนเกิดความรู้สึกว่าเราทำมันเต็มที่จริงๆ และเรารู้สึกว่าเราไม่ชอบ เมื่อนั้นค่ะ สิ่งเหล่านั้นแม้ว่าเราไม่ได้ชอบแต่เราทำมันเต็มที่แล้ว เราเชี่ยวชาญในเรื่องนั้นแล้วอะค่ะ อย่างน้อยมันก็จะเป็นอีกประสบการณ์หนึ่ง เป็นอีกทักษะหนึ่งค่ะ มันไม่หายไปไหนหรอกสิ่งที่เราได้เรียนรู้ อย่างน้อยเราก็ได้ประสบการณ์ดีๆ ได้ทักษะต่างๆมากมาย เอาไปต่อยอดและตามหาสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันใช่กว่าก็ไม่ผิดอะไร และสุดท้ายนี้ครูอยากจะบอกว่าทุกดวงจิตนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องทำตามพรสวรรค์ที่เราเคยมีอยู่แล้ว หรือสัญญาเก่าที่เราเคยมีอยู่แล้ว หากวันนี้ค่ะ ปัจจุบันเนี้ยเราเห็นโอกาสว่าเราอยากจะเรียนรู้เรื่องนี้ เรารู้สึกว่าเราอยากจะทำเรื่องนี้ เรารู้สึกว่าเราอยากจะมีบทบาทด้านนั้นผ่านอาชีพนี้ แม้ในอดีตชาติเธอจะไม่เคยมีประสบการณ์เรื่องนี้เลย มันไม่สำคัญค่ะ เพราะเราทุกคนนะคะมีเจตจำนงที่อิสระ เรามีพลังงานที่รังสรรค์ เรามีพลังงานที่อิสระ เราสามารถเลือกสิ่งใหม่ได้เสมอ เราสามารถพัฒนาใหม่ได้เสมอ ให้โอกาสตัวเองได้ทำตามอารมณ์แห่งความรักอะค่ะ อารมณ์ที่เรารู้สึกว่าเราทำอาชีพนี้ เรารู้สึกว่าเราได้ให้สิ่งที่ยิ่งใหญ่ออกมาจากใจ เราได้ส่งต่อผ่านคุณค่าอย่างเต็มที่ เราไม่ได้ทำเป็นเพราะว่ามันเป็นอาชีพ แต่เพราะว่าอาชีพเนี้ยมันคือส่วนหนึ่งในการที่ทำอะค่ะ ให้เราได้ส่งผ่านของขวัญ ส่งผ่านความรัก ส่งความความตั้งใจให้ผู้คนได้ได้รับในสิ่งที่เราตั้งใจให้นะคะ และเราก็จะชนะเกมโลก ชนะความรู้สึกท้อแท้ใจ ชนะความรู้สึก เลิกล้มง่าย เมื่อเราสามารถทำอะไรก็ตามสำเร็จ และเราสั่งสมความสำเร็จนะคะ ครูบอกเลยว่าโลกนี้ต่อให้เธออยากทำอะไร ไม่มีอะไรที่เธอทำไม่ได้ เพราะหัวใจเธอมันยิ่งใหญ่ แต่เธอต้องจริงจังและอย่า เผลอตัดสินตัวเองนะคะที่รัก ด้วยรักค่ะ ปรารถนาให้ทุกคนอยู่บนโลกนี้อย่างอิสระ แล้วรู้ว่าแต่ละวินาทีนี้ฉันควรทำอะไรค่ะ